สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิมาชมต้นไม้แปลกประหลาดว่าซั่นเด้ เห็นบ่ผู้ใดฮู้บ่นี่ ต้นกล้วยว่าซั่นเนาะเขาเจ้าเอิ้นว่าต้นกล้วยเนาะ อ่า นี่บัดหมากมันเพิ่นเอิ้นหมากกล้วยเนาะ ต้นกล้วยหมากกล้วยถูกแล้วเนาะ อืมแต่อันนี้ว่าเอิ้นหมากปีเพิ่นว่าคือบ่เอิ้นว่า มันคือบ่เอิ้นคือกันวะพี่น้องเบิ่งไหม เด้หมากปีนี่ๆหมากปีนี่ เออบัดเป็นหมากมาเพิ่น เอิ้นหมากกล้วย ปีกล้วย ปีกล้วยหมากกล้วยเนาะ เออ ใบก็เอิ้นว่าใบตองเนาะเอิ้นว่าใบตอง เนาะ บ่แม่นใบกล้วยเดะเอิ้นว่าใบตองว่าซั่นเดะ เนาะ แต่ความจริงมันก็คันเว้าหมดก็ถูกเนาะ ใบตองกล้วยหมากปีกล้วย ต้นกล้วยหมากกล้วยว่าซั่นเด้พี่น้องเอ้ย เนาะ สรุปแล้วคลิปนี้ก็ บ่มีสาระ <laughs> คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีสาระหยังเลย ไผๆก็รู้แล้วว่า ต้นกล้วยต้นกล้วยหมากปีหมากปีหมากกล้วยใบตองกล้วยใบตองกล้วย เนาะวันนี้ก็ขอขอบใจเด้อนะพี่น้อง ขอขอบใจหลายๆเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อ ช่องน้อยๆนิทานลาวบ๊ายบายเด้อ